ทุกท่านนะคะเข้าสู่งานบิดครับมีดอัพครั้งที่5ค่ะในหัวข้อ three generation s o f entrepreneurs ดีใจมากๆเลยนี่ก็เป็นบิดครับมีดอัพครั้งที่5แล้วแล้วก็เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งนะครับรู้ไหมครับว่ามีคนสมัครมาทั้งหมดเนี่ย2,500คนซึ่งสเป e เนี้ยลิมิตแค่1,100คนเท่านั้นผมจะมีเซอร์ไพรส์มา ประกาศในงานนี้ให้กับทุกคนทราบนะครับ Bit Cup s u บ m i t ครับเป็นครั้งแรกที่เราจะจัดงานที่ใหญ่ที่สุดของปีตั้งแต่ Bit Cup ก่อตั้งมานะครับเราเอมว่างานนี้เนี่ยจะต้องมีคนมาทั้งหมด2,000 0คนจะมีสปีกเกอร์มาจากทั่วโลกเลยครับจะบินมาเมืองไทยทั้งหมดเลยนะครับในงานนี้ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับอยากสนุกกันหรือยังพวกเราผมหนุ่ยพงศุขนะครับวันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ b i ด c ัพม e e t อัพด้วยนะครับจริงๆนะครับผมจะบอกคุณว่าสิ่งที่ดีที่สุดอะที่ทุกคนสามารถสร้างได้ในห้องนี้มันไม่ต้องใช้เงิน YouTube แบบ YouTube คือ search engine ไม่ใช่ออแก c ิกช n นอลแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าผมจะเห็นคอนเทนต์เขาอะผมต้องเสิร์ชนะผมถึงเห็นเขาได้ก็คือเรื่องที่เขาทําเราถึงเจอซัมเนลก็เลยสําคัญเพราะมันเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้ผมกดแต่ว่า TikTok IG ไม่ใช่มันคือถ่ายคอนเทนต์มาหาคุณคุณไม่ต้องไปหาฉันจริงผมเห็นโอกาสตรงนี้ผมมุ่งไปสุ่ตรงนั้นเลยวันนึงผมโพสต์มคลิปครับผมโพสอย่างนี้มา3ปีไม่เคยหยุดเลย วันที่ผมเริ่มต้นทํา y o u t u b ปย้อนกลับไปก็คือผมเริ่มทําตั้งแต่ที่คนยังยังหัวเราะว่ายูทูบเบอร์คืออะไร <S <S มันเหมือนกันวันที่เราเริ่มต้นธุรกิจนะครับเรามีเงินเก็บอยู่แล้วแทนที่เราจะเอาไปเก็บอย,อยู่เฉยใช่ไหมครับซึ่ง<อ>ก่อนที่จะมาถึงธุรกิจเนี้ยจริงๆเราปิดไป4บริษัทและแต่ไม่ได้บอกโซเชียลไม่ได้ลงอะไรไปผมว่าคี์สักเซสอันนึงคือเราต้องกล้าที่จะเสี่ยง<อ>กล้าจะออกจากเซฟโซนกล้าที่จะแบบลงทุนแล้วกล้าที่จะเฟลให้มากที่สุด ตอนนั้นนะ่ะธุรก,กิจอศ e c ครีมอย่างที่ลลินบอกคือมันเป็นมันเป็นต้องสวยท็อปปิ้งเยอะๆแบบแฟนซีเยอะๆแล้วก็ของเราเนี่ยเราเรากำลังจะทำไอศ์ครีมที่มันเป็นลูกกลมๆมเฉยๆถ่ายรูปก,ก็ไม่สวยซึ่งรูปแบบที่ไอศ์ครีมที่เราชื่นชอบเราไม่อยากให้ตัวอื่นมันมาอินเทอร์รัปความรสชาติของไอศ์ครีมหรือเท็กเจอร์ที่เราต้องการปั้นให้มันนะครับ ผมบอกได้เลยว่ารุ่นใหม่ได้เปรียบกว่าสมัยก่อนเราจะขายของไปเชียงใหม่เชียงรายโอ้โหเราต้องไปเอาเซลลไปหาเจอเดี๋ยวนี้ขายทั้งโลกโดยไม่ต้องมีอะไรเลยคุณเป็นค,ค,คุณเก่งอยู่แล้วไม่มีใครเรียนน้อยกว่าผมในห้องนี้เนีย่ยพวกเรานะสามารถไปได้อนาคตนะจะจะบอกว่าโทรศัพท์แปลได้ทุกภาษาเลยใช่ไหมผู้ไปก็แปลออกไปแล้วใช่ไหมแต่ยังไงพื้นฐานของเราไม่ดีก็สู้ไม่ได้จริงนะั้นะ แต่ละยุคมันก็ใช้วิธีการไม่เหมือนกันซึ่งยุคนี้เนี่ยมันมีหลายอย่างโคดิ้งก็คือ Leverage การสร้าง Branding r e putation Social Network สร้างติ k t o อ v i d ดีโอพวกนี้มันคือ l e v e r a g e ที่มันจะทวีคูณมัน Comp พ u n d ได้เพราะฉะนั้นจริงๆมันกลับมาที่การเป็นกฎใหม่แลวคือไม่ใช่ทำงานหนักทำงานดีๆแต่มันไม่ใช้เลเวอร g จมันไม่ใช่ละสูตรของอนาคตมันคือต้องมีเคลียร์มายที่แบบตัดนใจไม่กี่อย่างก็พอแต่ให้มันเป็นดิเรกชัน e c ลด i o ซชันเม g ที่มันถูกทางอะแล้วเราพยายาม อโอกาสมันจะสำเร็จมากกว่าทำงานหนักแล้วก็ไม่มีดิเรกชันแล้วก็ตัดใจผิดพลาดเพราะฉะนั้นผมว่าจุดสำคัญอย่างหนึ่งคือเราต้องเพิ่มศักยภาพของของเราเองครับครับถ้าเกิดว่าคู่แข่งในต่างชาติเราเองก็ต้องพยายามเพิ่มขีดความสามารถให้แข่งกับคนต่างชาติได้ผมว่ามันง่ายมากที่จะที่จะบน่นทำไมคุณไม่ช่วยฉันหน่อยทำไมคุณไม่ตั้งกำแพงภาษีทำไมคุณมไม่ล้อมรั้วประเทศให้ต่างชาติไม่เข้ามาสุดท้ายขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าเรา บนหรือเราทำครับผมเอาละเราจะเปิดไฟเฮาส์เพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ผมจะขอคำถามจากท่านผู้มีเกียรติด้วยนะครับอ่ะทางด้านนี้เลยนะครับเอมของเราตอนนี้คืออาจจะเป็นการหาเงินหรือว่าการแบบเอ่อสเกล up ธุร,รกิจให้ได้เยอะครับแต่ว่าด้วยความที่โลกของเราครับรีซอสมันมีจำกัดอะครับผมอยากทราบถึง concern ในจุดนี้ของธุรกิจใหญ่ๆของทุกท่านครับเดี๋ยวให้เลือกสักท่านอยากจะถามใครเป็นพิเศษครับเป็นมันยากขนาดนั้นเลยครับยากๆครับยากเพราะว่าเพราะว่าทุกท่านโอ้ยมันไม่ใช่โอกาสง่ายๆอ่าถูกต้องถูกต้องเอาอยากถามคแต่ ได้แง่คิดมองมองอะไรใหม่ๆเขนานั่งเยอะที่จริงแล้วชอบทุกเซสชันเลยค่ะเราคิดว่าหลารๆยางก,ก็น่าจะลองไปปรับใช้ดูอะค่ะอ๋อรู้สึกได้ความรู้มากเลยนะครับแล้วก็ได้อินสปิเรชันจากอาสปพคเกอร์หลายๆท่านนะครับจริงๆแล้วก็มีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วก็อยากให้หลายๆท่านน่ะไดเอานําไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเองนะครับแล้วก็เชิญชวนให้มางานครั้งหน้าอีกเยอะๆนะครับความรู้แน่นมากครับวันนี้แล้วก็แบบ ประทับใจทุกวิทยากรทุกคนที่มาเลยครับว่าตั้งใจมา,าหาวิทยากรทุกคนเลยเลยติดตามตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วครับ